อ๋อ สวัสดีอีกเทื่อนึงครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมพ่อใหญ่กะจาที่พาพ่อแม่พี่น้องมาฮู้ถึงพืชเศรษฐกิจโตใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นสมุนไพรไทย สมุนไพรพื้นบ้านของเฮาครับ กระท่อมครับ กระท่อม กระท่อมครับ โอ้ย สวยงามขนาดเลย กระท่อม 5 เดือนพี่น้อง กระท่อม 5 เดือน สูงท่วมหัวเลย สาเหตุที่เป็นหยังเพิ่นจังท่วมหัว เพิ่นจังงาม พี่น้องฮู้บ่ เฮาดูแลพี่น้อง เฮาดูแล เฮาบ่ได้แลดูครับ เฮาดูแล เฮาบ่ได้แลดู มันก็เลยงาม บางคนเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นแลดูเด้พี่น้อง เพิ่นบ่ดูแล ใบก็เหี่ยนพี่น้อง เหี่ยน แก่นำก็บ่ทัน ขายโลละ 200 พี่น้อง โลละ 200 พุ้นละ สูงจนท่วมหัว โลละ 200 พี่น้องเอ้ย ใบแก่นำก็บ่ทัน เสียดายปลูกน้อยเด้ ปลูกน้อยโพดจังวะ คันปลูกหลายๆ จัก 300-400 ต้น ป่านนี้ได้อาทิตย์ละหมื่นแล้วล่ะ อันนี้ลดได้อาทิตย์ละ 500 โอ้ย 30 ต้นพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ งามขนาด อีกสาเหตุหนึ่งมันคืองามแท้ นี่แหละครับ สาเหตุที่มันคืองามแท้กับฮิวมิกพลัสตาคินแมนนี่แหละ คือตัวช่วยพิเศษเลยแหละครับ ตัวช่วยที่ดีเลยที่เฮ็ดให้ใบกระท่อมงาม ขายดี ใบหนาเขียวเข้มพี่น้อง โอ้ย จังแม่นสะออนจังวะ ท่วมหัวยื่นมือเลยพี่น้อง โป่งนำก็บ่ทัน เพราะว่ามันได้ขายดี ใบเขียวเข้มหนาใหญ่งามพี่น้อง ปุ๋ยออร์แกนิกฮิวมิกพลัสตาคินแมนของเฮานี่บ่แม่นปุ๋ยอินทรีย์ บ่แม่นเคมีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นปุ๋ยออร์แกนิกปลอดสารพิษครับ ใส่ได้กับพืชทุกชนิดพี่น้องเอ้ย ใส่กับยางก็จังแม่นสุดยอด ใส่กับทุเรียนจังแม่นมันคัก คักเบิดสวนสุอย่างครับ นี่ครับ กระท่อม กระท่อม กระท่อมใส่ปุ๋ยฮิวมิกพลัสตาคินแมน จังใดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ ใส่ยางใส่ปาล์ม ปาล์มพ่อใหญ่หนึ่ง ลาวอยู่บ้านโนนสานี่พี่น้องเอ้ย ต้นบ่เคยเป็นหมากก็เป็น ต้นบ่เคยได้ขายก็ได้ขายพี่น้อง จะแม่นคัก พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลเอาไปใส่นี่ โอ้ย สุดยอดงามคักหลาย จังใดก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเด้อ โทรหาพ่อใหญ่คำหล้าได้เด้อ พ่อใหญ่กะตา พ่อใหญ่คำหล้าพารู้ 0611361226 พี่น้อง เบอร์โทร ขอแต่พี่น้องสั่งมาพี่น้อง 10 สอบแล่นจิ้วไปส่งเลย เอา จังใดก็ขอฝาก เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ